สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราได้ไปร่วมงาน เจ็ดสิบหก ปีวิริยะทโร วิริยะบารมีนะคะ หรืองานแสดงกตัญญุตาบูชาคุณ วิริยะทโรมหาเถระนะคะ มีพิธีร่วมเททองหล่อพระพุทธเจ้าหมอยานะคะ คือพระไภษัชยคุรุพุทธเจ้า และก็ร่วมสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิพร้อมกันทั้งสามแดนโลกธาตุ บูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงตามานะคะ ในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประวัติของพระไภษัชยคุรุพระพุทธเจ้านะคะ พระองค์มีในมหายานนะคะ ทางฝ่ายเถรวาทนี่ไม่มีกล่าวถึงนะคะ ท่านก็เป็นพระพุทธเจ้าที่พบในนิกายมหายาน แล้วก็มีพระนามของท่านนี่หมายถึงพระตถาคตเจ้าผู้เป็นบรมครูแห่งยารักษาโรค ผู้มีรัศมีสีน้ำเงินดังไพริน พระนามอื่นๆของท่านคือ พระไภษัชยคุรุตถาคต พระมหาแพทย์ราชาพุทธเจ้า พระมหาไภษัชยราชพระพุทธเจ้า เป็นที่นิยมนับถือในหมู่ชาวจีนและก็ชาวทิเบตนะคะ ในความเชื่อของชาวจีนนี้ รูปของพระองค์อยู่ในท่านั่งสมาธิมีรัตนเจดีย์วางบนพระหัตถ์นะคะ บ้างถือกระปุกยาส่วนในความเชื่อของชาวทิเบต พระองค์มีกายสีน้ำเงินนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ขวาถือยาสมุนไพร ทางจีนนิยมเป็นเห็ดหลินจือ พระหัตถ์ซ้ายถือบาตรวางบนพระเพลานะคะ ถือกันว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่สามารถรักษาโรคทางกายและโรคทางกรรมของสัตว์โลกได้สถานที่จัดงานในวันนั้นก็จัดงานที่เมืองโบราณนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ ก็เส้นทางที่เราจะเข้าไปนะคะ ก็เป็นนานประมาณที่เราเคยเดินทางเข้าไปตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ เมืองโบราณนี่ก็เจริญขึ้นมากค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ เข้าไปนี่ผ่านพระประตู ประตูอินทราชัยนะคะ จำลอง แล้วก็เราก็เดินข้ามไปนะคะ บริเวณที่มีการเททองหล่อก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงข้ามกับ กับวังที่เรามองเห็นนี่นะคะ เสร็จแล้วนี่ก็จะมีตั้งปรำพิธี มีจัดตั้งปรำพิธีนะคะ มีเครื่องบวงสรวงสำหรับที่จะเททองหล่อพระไภษัชยคุรุพระพุทธเจ้านะคะ แผ่นทองที่เขียนในวันนั้นนะคะ ก็ให้จารึกบทสวดมนต์มหาจักรพรรดินะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลกับคนที่จะมาทำบุญนะคะ ลงไปในแผ่นทอง รวบรวมแล้วก็นำไปหล่อค่ะ บริเวณโดยรอบก็จะมีจัดสถานที่ให้เรานั่งรอส่งจิตนะคะ ไปในการรอพระพุทธเจ้า มีสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิพร้อมกัน โดยการนำของหลวงตามานะคะ บทสวดนี้เราก็จะสวดพร้อมกัน แล้วก็ให้อธิษฐานจิต ตอนที่เราทำการเททองหล่อพระพุทธเจ้านะคะ ก็มีพุทธศาสนิกชนเข้ามาร่วมในวันเททองหล่อพระพุทธเจ้านี่มากนะคะ ทุกๆคนก็นั่งด้วยความอดทนค่ะ อยู่บริเวณโดยรอบก็จะมีฝนตกพรมๆลงมาพอเป็นน้ำมนต์นะคะ แต่ทุกคนก็ไม่ได้ลุกหนีอะไร หลังจากที่เททองหล่อพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ต่างพากันเดินไปเพื่อจะเตรียมตัวไปหาที่จับจองนั่งสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิพร้อมกันค่ะ โดยที่ฝั่งด้านบนนะคะ บรรดาพุทธศาสนิกชนนะคะที่มาร่วมงาน ก็ทยอยกันขึ้นมาเต็มบนชั้นสองของอาคารนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ทางบริเวณด้านล่างนะคะ พอถึงเวลาเนี่ยทุกคนได้มีโอกาสเข้าไปกราบขอพรกับหลวงตาม้านะคะ แล้วก็รับประคำกับมือของท่านเองเลยนะคะ แล้วก็ถึงเวลาสองทุ่มครึ่งเราก็จะได้สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิกัน ในช่วงเวลานั้นเนี่ยพร้อมกันทั้งสามแดนโลกธาตุค่ะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ